ข่าวดี นายกไฟเขียว แจกเงิน สามพัน บาท ให้ สิบ ล้านคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้กล่าวนะคะว่าที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด หรือว่าสบส ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานนะคะ ก็ได้เห็นชอบหลักการโครงการคนละครึ่งที่เสนอโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โดยกระทรวงการคลัง สาระสำคัญของโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ สิบ ล้านคนก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม ซึ่งก็จะเริ่มใช้จ่ายได้ในปลายเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะให้ใช้วันละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ รวมตลอดอายุโครงการก็ไม่เกินคนละ สามพัน บาทต่อคนนะคะ ซึ่งก็เป็นการจ่ายร่วมกับรัฐบาลนะคะซึ่งรัฐก็จะจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะคะ ผู้ซื้อก็ต้องจ่ายอีกครึ่งหนึ่งนะคะ โดยสามารถใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เลยนะคะ ซึ่งการแจกเงิน สามพัน บาทนะคะ ก็เป็นการลดจากจำนวน สิบห้า ล้านคนให้เหลือแค่ สิบ ล้านคนนะคะ เพราะว่าจะมีการแจกเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีก สิบสี่ ล้านคนนะคะซึ่งรวมแล้วนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือถึง ยี่สิบสี่ ล้านคนเลยนะคะ จะใช้เงินในโครงการนี้ราวประมาณ ห้าจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะคะ แล้วก็จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เห็นชอบในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับการช่วยเหลือ จะไม่สามารถลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาทได้นะคะเนื่องจากจะได้รับการช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอยู่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ